สบายดีพี่น้อง สบายดีลุงป่าเอาอามุทุกคนเด้อมาพอกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ที่ส่องท็อปทินสวรรค์เนาะ มื้อนี้สาวดอนก็มากับบ่ไล่พี่น้องหลังจากเพิ่น อัน บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะมื้อนี้เพิ่นพักเวียก นี่
สบายดีพี่น้องสบายดีพบกับ บ่าวไลคนเก่าพี่น้องมื้อนี้ว่างเวียง
มื้อนี้ว่างเวียกบ่ได้ไปเสพเนาะ
เพราะว่า อืมเพราะว่ามือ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 บ้านนี่ได้ไปร่วมกับ เอ่อบ่าวแพน ก็ไปออกงานนำกัน มื้อนี้ก็ว่างเวียงตอนกลางเว้นแต่ว่ามื้อแลงมีงานอีกเพิ่นเชิญไปอีกมื้อแลงแต่อยู่บนใดทางว่าไรสิเสนอเนาะ
ช่วงนี้ออกพรรษาเนาะมีงานดองงานพี่น้องก็ต้องได้ไปเสพ เพราะว่ามื้อนี้เนาะพี่น้องทางบ่อไร่เพิ่นกะสิ อันพาไปกินข้าวเที่ยงเนาะแม่นบ่พาไปก่อนไปกินข้าวเที่ยง
ถ้าน้องสาวอ้นอยู่
โอ
อ้นคนสว้ย
สิพาสาวอ้นไปกินข้าวเที่ยงพี่น้องไปกินข้าวเที่ยงนำกันมื้อนี้เนาะ
เจ้า เจ้า
กำลังถาเพิ่นอยู่ เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้องว่าบ่ไร่เพิ่นสิพาไปกินข้าวอยู่ไสเนาะสิ
ตะลึงตะลึงแน่นอนพี่น้อง
สิกินอีหยังเลยมื้อนี้
ตะลึงแน่นอนพี่น้อง
อ้าวเดี๋ยวไปนำกันเลยเนาะพี่น้อง
หานได้ ถ้าไปออนหานตะลึงแน่นอน
อ่า
เดี๋ยวไปหอดพี่น้องถ้าอ้นหน่อยคนสวยก่อน
<laughs> อ่าพี่น้องตอนนี้ก็มาหอดแล้วเนาะเด้มาพอกับสะอ้นแล้ว
สวัสดีพี่น้อง
เด้อ มื้อนี้บ่ไล่สิพาสะอ้นมาลองซิมอาหารอยู่สวรรค์เนาะ
เป็นยังล่ะสิพาไปกินนี่เนาะ
ฮะ <laughs> ไปลุ้นน้ำกันไปลุ้นน้ำกันสะดอนก็กำลังมาทำอีท <laughs> สะดอนกำลังมาทำอีท
สวัสดีจ้ะ
อันเด้พี่น้องซื้อฮะ
จ้าจ้านะ
สวรรค์พันเอกเนาะมื้อนี้ บ่ไล่กับน้องสาวกำลัง นำหนาไปก่อนพี่น้อง ฟ้าคนหลายขนาดหาในอาหารคือสีแสมเนาะคนหลายหลาย บรรยากาศอยู่ในหาดมื้อนี้พี่น้อง
เอาขึ้นกันเลย
อ๋อลอง
วิตของการกินของเจ้า
ตอนนี้ก็มาหอดหาดแล้วเนาะพี่น้อง
เออ
กำลังนั่งถาเข้าเจ้ามาเสือมาหาเนาะ
เจ้าสั่งยังแล้ว
แม่นบอก ฮะเออสั่งแหนมเนือง
สั่งแหนมเนือง สาวอันดอนเพิ่นก็สิเลี้ยงอ้นเด้อพี่น้องเด้อ อ่าแหนมเนืองอ้นบ่เคยกินจักเทื่อครั้งแรก
มา
ครั้งแรกที่
เอออยู่บ่จักแต่ว่าบ่จักบ่จักว่ามันแนวเนินมันได้ไหน
ที่ได้กิน บ่บ่เคยกินเคยกินแต่เมี่ยงเด้อพี่น้องเด้อเมี่ยงโคน
พันผัก แบบเดียวก็เมียงแหละ
เคยได้กินแต่เมี่ยงโคน แหนมเนืองนี่ก็เคยได้ยินอยู่แต่ก็บ่เคยได้กินน่ะนะ
เออตอนนี้เห็น
แต่คนบ้านนอกเนาะอ่า
นั่น
เอาเป็นคนในเมือง
มา จักน้อยยังน้อยค่ะจักน้อย
เพิ่นก็น้ำจิตน้ำใจพี่น้องแบบอยากเลี้ยง
โอกาสปีใหม่ ปีใหม่ โอกาสปีใหม่สิฮอดปีใหม่นี่แหละ บ่ไล่บ่ไล่คนเก่าเลยเนาะ
<laughs>
วันนี้พาน้องสาวอ้วนคนสวยมากินข้าวมากินแหนม
แหนมเนือง
แหนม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 เนืองแซ่บได้พี่น้องหานี่
ท็อปฟี่ไปใช้เขาท็อป
ท็อปไปโรงเรียน
โรงเรียน
แหนมเนืองสะหวันนะเขต
โรงเรียนเพิ่นหาจากการมาเด้
เออสาวดอนเพิ่นก็สิชวนอ้นออกเมื่อพร้อมกันวันเกิดน้องนัดพี่น้อง
อืมวันวันที่สามสิบเอ็ดเนาะ
สามสิบเอ็ดเมื่อเมื่อแต่แต่เว้นเติบเพราะว่าเพื่อเฮามาเฮ็ดอันนั้นเอง
มันหยัง
มีหลายอย่างเลย
มันหลายอย่างดิ
มีเฟอก็มีนั่นก็มี
โอ
เมียงซุกอันนี้เมียงนิด
้
คือ
เลยนะ
เด้มาแล้วนี่แหละหน้าตาของเมียเอ้า
อืม
มอบให้สาวๆเลย
อ๋อนะกองน้านี่บ่
นี่พี่น้องแหนมเนืองนี่น่ะ
อืม
พัก
สิมีกล้วยมีอ่ามะเฟืองกระเทียมแล้วก็มีหมักแตงอันนี้จะเป็นหยังแหละอ้นหูมะม่วงพี่น้อง
อืมหมักม่วง
เครื่องสม
แล้วก็มีอันข้าวปุ้นแล้วมีหมักเผ็ดเด้อพี่น้องเด้อมีหมักเผ็ดอันนี้ก็คือสิแหนมแหละ
ซีนหมู ซีนหมู
แหนมเลยพี่น้องอันนี้ก็นะประเภทผักก็สิมีเป็นผักสลัด
ใหญ่บ้านเนาะ
ผักสลัดผักเสริมหอมป้อม
อันนี้เป็นแนวห่อมันนี่
คือผักคนไทยก็เพิ่นผักชี
เป็นแนวห่อนี่นะ
อันนี้ห่อเออ
เออแซ่ใส่น้ำมากินเลยบาดนี้
แช่ใส่น้ำ
อืม
มันมาแล้วเอาไล่หิวแห้งแล้วตอนนี้
<laughs> บ่ได้มากินแต่เฮิงบ่บ่ได้มากินแต่เฮิงเลยได้แหละ
อืมบ่วงเขาหาเอิมยาว
เสียนหาบ่นางให้มันได้ที่เนาะ
หนาพันเดี๋ยวพักกับพัน
อืม
ดาบพันพักกับพันพันพักก็ได้พักกับพันใบใหญ่กว่าเด้อนี่
บ่ไล่อืม
อืม
กิน
อืมไม่จับ
มาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อแหนมเนืองมื้อนี้กินแหนมเนืองกับสาวอ้นบ่ฮู้ได้ว่าไรบ่บ่
อืม
บ่ฮู้ได้ว่าบ่ไรสิพามากิน
ไอ้ที่ไปบอกบ่
เซอร์ไพรส์บ่
คนมาแต่ต่างเมืองไอ้ที่ไปบอกไม่บอกมันกับบ่เซอร์ไพรส์แหละมาฮอดจังกินเนาะโอดเออปนาจะพาป้าแพงมากินน้ำพาป้าแพงพาแม่น้อยแหน่ตะวันนำแหน่คนใหญ่นำแหน่
ทีมงานเนาะทีมงาน
สิพาเคยไหมมากินมื้อหน้า
<laughs>
<laughs> นี่นี่โดนเวลาเวลาเจ้าเจ้าเอาใส่เนาะ
เห็นไหม
เจ้าเจ้าเจ้าจะให้มันจับง่ายนี่เจ้าตัวนี้ห้องก่อนเจ้านี่ใส่นี้นี่
โอ้ย
อ๋อ
มันจะสิบ่ได้จิ้มขึ้น
อ๋อแม่นได้แม่นความลาว
เออ
แม่นใช่บ่
ได้
อืมเวลาเจ้าคันจะไปใส่ใจใส่จิ้มมันก็ยากเลยเออแน่นอนเลย
เออ บอกนะพี่น้องบ่ฮู้จัก
เอ้า
ไล่ไล่
กูมีแต่มือน่ะมันจะ
มันก็คือกันกับเราพันป่าเนาะ
ก็พันเมียงนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นเป็นชื่อเอกลักษณ์ของอาหารเขาชื่อ
นี่เด้อนี่เด้อ
เมียงพันเมียง ลักษณะนั้นพันเมียงนั่นแหละเพราะแต่ว่ามันบ่มีผักเทียมแต่มันบ่มีโปรตีนไข่นะ
อืมติดหมู
แซ่บแซ่บ โอ้คือหอดพอวันนี้ อาม่าคือสิกินข้าวขนาดเนาะ อ้วน
เสียงก็บ่ออกแล้วอ้นก็ต้องเว้าดังๆ สาวลี่ก็มาแล้วไปหับเอามาเช้า
บ่ เออเพิ่นมา
มาเลยอ้นไปหับเอา
อื
บ่แพ้นี่สิเอาเป็นนักร้องเลยแล้วบ่แพ้นี่ว่า
ม
แล้วเป็นนักร้องในวงเลยนะ
บ่ บ่อ๋อ
บัดเวลาข่อย ข่อย ข่อยบ่ได้ไป
เสียงเสียงใช้ได้บ่
เวลาข่อยบ่ได้ไปข่อยก็สิ
ดีแล้วพอเราได้มีประสบการณ์เนาะ
แม่น
อืมเราก็ดีใจแล้วพี่น้อง
เวลาข่อยเวลาข่อยบ่ได้ไปข่อยสิให้เพิ่นไปกับน้องชายข่อย
อ๋อ
อืม
แต่ก็ออกงานดุอยู่เด้นี่เนาะ
อืมเอาอยู่
เนี่ยเอากระดาษไปลง
เออหลายบ่
นั่นน่ะ
จัดไป
ใส่เยอะ
เดี๋ยวได้อด ใช่
อืม เนาะ
ตัวไปตาม
แจ่วมันแสบเนาะ
ตัวไปตามนี่เลย โดนๆมากินกันหนึ่ง
แซ่บอีหลีพี่น้อง
โดนๆมากินกันหนึ่ง แล้ว อันว่าแซ่บแล้ว
มันสิออกรสชาติคือ
อันว่าแซ่บแล้วจังซี่เนาะ
คือเฮาพัน ปุ้นนั่นล่ะพี่น้อง
อืม
มันก็คล้ายๆคือกัน รสชาติมันสิบ่คือกัน มันสิออกไปทางอันคือเมี่ยงโคนหลาย
อืม
อืมเมียงโคตร
เอาแต่ว่าแจ่วมันบ่แม่นแจ่วเมี่ยงโคนพี่น้อง
ไปกินก็เมียงก็คือกินเมียงโคตร นั่นมันแซ่บแล้ว มื้อหน้า สิฝากซื้อไปฝากพอ พอหวานกันไม่น้อย
ทีมงานเนาะ
ฝากพอหวานกันไม่น้อยกับโอนใหญ่นะครับ
ทีมงาน
อืมทีมงาน
สมมติว่าทีมงานคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
ซื้อเอาจัก สองสามสุด เมื่อ ฝาก
อยู่เซนูเขาเจ้าก็ มันเป็นอัน
มันมันต่างเอกลักษณ์
เอาได้อันนี้เนาะ
เอกลักษณ์ก็จะต่างกันนะแต่ละแต่ละของกิน ถ้าไปกินอยู่ห้างไหนยังต่างกัน มันมันมีสองห้างในสวรรค์
มันแบบมันเป็นแบบอาอาหารเวียดเนาะ ร้านเนาะ
เออ
ของ
อาหารเวียด
คุณเหนียวเหนียวพี่น้อง
ยัง
อืม
ไปใส่กับโหดไปก่อนละเป็นหวัดเป็นไออย่างไอ
อืม
นี่ดอนคอยสิ บัดตะบ่จะเมื่อไว้นี่ไปเอายาแต่ก็เคยซื้อกินเลย
ยากอยู่
เอายาแต่ก็กินไอมันเศร้าอยู่นะ
โอ้
ซื้ออยู่ห่างแสงใส่อยู่ซื้อให้ กินมื้อนึงมีแต่สามเม็ดเนี่ยคน
อืม เดี๋ยวจะกินยายังกว่าเดิม
เอาธรรมดานี่นะ
เออไปพอดีไปหาแสงใส่เลยสิพาซื้อ
แต่เรา เราเคยกินแบบว่าเวลาเราไอ
โอ้ยไอ คันไอแห้งๆนี่กินสองสามมื้อมันก็เศร้าบ่ได้หาปลาไปเบิ่ง
ลองกินดู
ลองกินเบิ่ง เวลาจะเป็น ก็มักแต่อากาศ
เป็นคนไหนก็เป็นคือกันเลย
มักเป็นมักอากาศ
อืม
สองคนนี้เป็นคนน้อยคนใหญ่
ร้อน อากาศ
ลองกินลองกินเบิ่ง ถ้าเจะกินมันถือแล้วก็เอาซื้อมาให้เจ้าอ้วนยายด้วยนะ
ว่าซื้อมากินเลยว่าว่าสิให้กินนำกันก็ได้ กินมื้อนึงมีแต่สามเม็ด
เจ้าเป็นแรงเนาะ
หือกินแต่ตอนเช้ากับตอนแลง อืม
เพิ่นนี่มักกินเพราะว่าเพิ่นมักมักเป็นไข้เจ้า
ไป ไปจนรู้
กินแล้วอ้น
ไปจนรู้ว่า
กิน
เวลามันเป็น
ไอบ่
ไอ้หนูนั่นก็แม่นอยู่
มาเด้อพี่น้องมาสุขุทุกคนมากิน อิหยังเกาะแหนมเนือง
แหนมเนือง
แหนมเนือง
มาเด้อพี่น้อง
แหนมเนือง
มาซีมแหนมเนืองสะหวันนะเขตนำกัน <laughs> แม่นบอกว่าไร
นั่นแหละ เนาะ
แซ่บพี่น้อง
ติดใจแน่นอน
แม่น
เพราะว่าคนสวรรค์มีแต่คนงามๆ
มันบอกมันบอก
เนาะ
อืม งามสำเมียเจ้าหั้นแหล้
โอ้
ว <laughs> เจ้าก็ว่าเมียเจ้าขี้ร้ายบ่
งามเบิดเฒ่าแล้วเฒ่าแล้ว
เมียเจ้าก็งามหั้นแหล้ว
อันนี้อันนี้งามแต่เฮิงแล้วอันนี้นะ
อ่า
งามจนเบิดบ่
คันบ่งามเจ้าคือสิบ่เอาเนาะเนาะพี่น้องเนาะ
น่าน
อันงามแต่เฮิงแล้ว
บ่เกี่ยวดอกขี้ร้ายงามฮะ
อยู่ที่ใจเสมอ
อยู่ในใจนี่ล่ะ
ความงามมัน เป็นสิ่งที่ว่าบ่แน่นอน
แม่นโอ๊ยโทษโทษค่ะ
มันจะบ่อยู่กับเรา มันจะบ่อยู่กับเราตลอดไปแต่ความดีมันจะอยู่กับเราตลอดไป
ว่า
<laughs> บ่ไล่เบาแล้ว
เออว่าเว้าได้เว้าได้
เสียบพี่น้องเสียบ
<laughs>
สิเป็นแกงในถั่วเหลืองนี่เนาะแกงในถั่วเหลืองบดตัวเอง
บ่แม่น
ตับถั่วเหลืองมาจาก
เนาะ
บ่แม่น
ยังจ้ะ
ถั่วดินบ่
หือ
อ้าว เพราะว่าต้องเป็นถั่วเหลืองกับตับบ่
อืมถั่วเหลืองกับตับ
คอยเรา
หรือว่าโอเคเนาะบอกแฟนเนาะ
อืม
โอเคผ่าน เพราะว่าคันน้องชายเขาบ่ผ่านถือว่าแม่นผ่าน
เพราะว่า
เพราะว่าส่วนหลายนักร้องมีแต่เอาไปให้ให้ให้มันน่ะเป็นผู้ตัดสินใจ
มีแต่น้องชายเพิ่นที่มีคีย์บอร์ดนั่นเด้
เพราะว่ามันเป็นผู้เล่นเด้
โอ้
อืม
แต่แต่
มีเวลาเอานางฮ้องไปแล้วเพิ่นสิเป็นคนอันนี้ดอกเป็นคนเบิ่งเป็นคน
เป็น เบิ่ง ว่าผ่านบ่
สังเกตอืม
แต่คันน้องชายว่าผ่านถือว่าโอเคแล้วเพราะว่ามันเป็นเป็นผู้เล่นคีย์บอร์ดเด้
อืม
อ้ายนี่เป็นส่วนหลายมีแต่ฮ้อง แต่ยกจอก
หานักร้องกับโฆษกบ่
ยกจอก แต่มันก็บ่ได้เว้าแล้วมันอ้ายฮ้องม่วนบ่ เวลามันเสียมันเสียโลด มันบ่ได้ยอมว่าไอ้ไรฮ้องเพลงม่วนมันก็บ่ได้ว่า
เนาะไป
อันนี้
เจ้าม่วน เสียงเจ้าห้องน่ะม่วน
ม่วนบ่
อืม
อ่าบ่มีกันหน่อยแหละ
เอ้ย
ตอนนั้นเนาะ จื่ออยู่ว่าตอนนั้นไปฮ้องเพลงแข่งอยู่อั่นท่าอีนางนั่นเด้
อืม
เพิ่นน่ะนั่งขายข้าวปุ้น
บ่
<laughs> นั่งขายข้าวปุ้นเพิ่นน่ะเพิ่นสิล้างถ้วยซอยก็ได้คนขายข้าวปุ้นอยู่ในงานบุญอยู่ได้อีนางก็ตู้สาดก็นั่งขายได้ความจริงนี่น่ะ
อืม บ่
เออบัดแล้วบัดนี้ เพิ่นน่ะไปฮ้องไปเพิ่นเห็นเขาเจ้าประกาศว่าอั่นอิหยังก็คัดเลือกนักร้องเนาะแข่งเพลงกัน
อืม
คันเพิ่นบ่เมาเพิ่นคือสิได้ที่หนึ่งอยู่
ที่สอง
อืมเพิ่นผัดอัน
ในที่สอง
<laughs> เมานั่งกินเบียร์กับหมู่อยู่ในบ่อนบ่อน
แปดแสน
ได้แปดแสน
เพิ่นขายข้าวปุ้นน่ะ
โอ้
รางวัลที่หนึ่งล้านหนึ่งรางวัลที่สองอันล้านแปดล้านแปดแสนที่สามมันหกแสน
เนาะ
อืม
ก็ยังดีเลยเนาะกายกับปุ่นได้
แล้วตัวนั้นน่ะ
ที่สาม
ตัวนั้นตัวที่หนึ่ง
<laughs> ได้เงินห้องเพลงอีกแปดแสนดีได้
มันนี่ตัวที่สองเนี่ย้
โอ
ถือผ้า
เมา
ถือผ้าบางบางใหญ่นี่
คือผ้าบักท็อป
เออ
ครับถือผ้าประมาณสี่เดือนนี่ไปยางนี่ไอเต็กเด้ เขาก็ประกาศว่า
เออ
อันนั้น ทางแผนกแถลงข่าววัฒนธรรมแขวง สิจัดงานแข่งขันนักร้องเสียงดีอยู่ทางไอเต็กขึ้น ประมาณปีสองพันสิบสี่นี่แหละปะ ไปกับเขาไปประเกียรซื้อเขาจดเขาบ่จักว่าเขาเคยแข่งมาก่อนเนี่ย ได้ที่หนึ่งได้ โอ้
ตอนนั้นของบ่เมาเด้
ได้ล้านหก
บ่
ที่สองหัน บ่แม่นบ่แม่นล้านหกนะ ล้านห้า
อืม
ที่สองหันล้านหนึ่งที่สามหันแปดแสน
บ่เออ
ได้ล้านห้ามื้อน่ะ
บ่
สามสิบสามสิบห้าคนได้เอาเอาเอาสิบเอ็ด
บ่
ได้สิบเอ็ดได้เอาสาม ได้ที่หนึ่งเลย
อ๋อ
<laughs> ถามมันก็
บ่
ห้องแบบยี่บ่าแล้วมันได้
บ่เบิ่งเจ้าก็เป็นคนที่ว่า แบบว่า มั่นใจในตัวเองนะแบบเราแบบคือ เสียงดีเลย เอฟ ซี ก็ว่าดีดี
อืม
นำฝากฝากให้พ่อแม่พี่น้องติดตามเด้อเพราะว่า ถ้าว่าพ่อแม่พี่น้อง
มีได เอฟ ซี อยู่สวรรค์เขตเนาะ
ถ้าว่าพ่อพ่อแม่พี่น้องติดตามหลายๆแล้วก็ อ่าคาดว่าแล้วทาง บ่าวแพนเพิ่นก็สิชวนเขาไป อ่า เฮ็ดช่องใหม่คือเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเพิ่นก็กำลังเฮ็ดช่องใหม่
อืม
ไปร่วมช่องนำเพิ่นเพิ่นว่า ไปร่วมช่องนำเพิ่นทางบ่าวแพนว่าให้ไปร่วมช่องนำเพิ่นแล้วสิ เป็นการร้องเพลง แบบสดๆเพิ่นว่า ทางบ่าวไลก็มีโอกาส ทางบ่าวแพนก็ชวน ติดตามนี่นะพี่น้องเด้อ
เมื่อวานเมื่อวานนี้พาสาวท็อปไปเปิดเมื่อวาน
พวกไปโรงหมอบอก
แม่น
ให้เป็นหยัง
อันพี่น้องข้างเรือนนั่นแหละ
โอ้ยนอนเขามาปลุก
ตลอดดอกอันเวลาเราบ่สบายเราสิเอิ้นตลอดพาเราไป
พาเราไป
อ๋อ
มันมันมันยากเด้รถราง
รถลากมันยากเข้ามาปลุกเขา เขามาหาตลอด
อ๋อดีแล้วสองคนก็ได้บุญ
ชุดไหนเห็นกระเตเนาะไปบ่ายโมงเนาะเนาะ
ช่วยช่วยช่วยเราตลอดได้เว้ยช่วยตลอดว่าตั้งแต่เขาเจ้าหา
เจ้าก็บุญค้ำสุเจ้า
ชุดนั้นก็บ่ายโมงเนาะ
เขาเอาเงินให้ก็โอ้ยเป็นบ้าบ่จะสิเอามาให้บ่ได้เพราะว่าคนเราอยู่ไกลกันต้องอาศัยกันช่วยเหลือกัน
แม่นแหละ เจ้าก็ต้องจบคนนี้
อือ
มันดีนี่แหละ
ก็นี่ บ่แม่นแน่แท้น่ะมันบ้านมันนั่นน่ะในอดบ้านบ่ได้มีรถไป
บ้านมัน อืม
อ๋อ
เดี๋ยวมันบ่มีรถโดยสารเนาะ
รถโดยสารโดยสารมันก็ ค่ำแหละมันโดยสารบ่ได้ไส
อ๋อ
สาวท็อปหูเมื่อมาก็แล่นนำแม่เกิบก็ลืมอีกแล้ว
ลืม <laughs>
<laughs> ลืมเกิบอีกเออตะหัว
เนาะ
เฮาจนได้เจียจนฮอดโรงหมอ โธ่เด้อเบิ่งต้มกับหมูน่ะ
แล้วก็
หมูน้อย
ขี่รถมานำคือบ่เห็นจ้ะ
นั่งนั่งอยู่อันนอก
อ๋อเออ
เพราะว่า แม่แม่เราอันแพ้รถเด้ แม่
อ๋อ
กับ
แพ้แอร์นะ
กับเราห่างได้ผู้ละขาย
อ๋อ
คนละแดงเราห่างเลยอืม
ไข้ห้าง เอาเพดานขึ้นนะหันใจบ่ออก
เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามท็อปติ่นสวรรค์นะเด้อ เสียงแหบพี่น้องเว้ากัน บ่ออกแล้วอ้นก็ได้ ขอบใจ เอฟ ซี มาจากคู่สุคนนะจ๊ะที่ ฝากที่เข้ามาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจท็อปถิ่นสวรรค์นะจ๊ะ สำบายดีพี่น้อง
ดี